โยม ต้องไปกินเชนชวนทิมอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่ากินเวรกินกรรมต้องว่าอย่างนี้ มีเวรมีกรรมที่จะต้องถูกก็กินบ้าง เพราะฉะนั้นเราไม่ประมาทก็โมทนาสาธุถ้าเป็นสัตว์ไม่ว่า วัวไม่ว่าควายเป็ดไก่หมูอะไรเออ ขออโหสิเอง หากกินแล้วไปทำความดีใดขอเองมีความสุขมีส่วนแห่งความดีเนี่ย ไม่กินจงกินเจอะไรไปนะวัวควายก็กินแต่ไม่เห็นไปไหนได้ ยังงมงายเอามายกโทษอะไรเขาอีกเนี่ยพวกนี้ให้โดนหลอกทั้งนั้นเนี่ย พุทธเจ้ายังไม่อนุญาตเลยพระเทวทัตขอให้กินเจ ขอให้พระทั้งหมดกินเจพระองค์ไม่อนุญาตทำไมพระองค์จึงไม่อนุญาต ถ้าพระองค์ตัดคำไหนก็เป็นคำนั้นเลยอนุญาตก็คืออนุญาตไม่อนุญาตก็คือไม่อนุญาต เป็นอมตะธรรมเลยพระองค์ทรงเห็นว่าอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะมีทุพพิกภัยข้าวยากมากแพงหรือเกิดศึกสงครามแล้วโยมจะเวลากิน ให้รอดตัวไปวันๆก็รอดตายไปวันๆก็พอแล้วยังยาอะไรกันนักหนาอีก อาตมายังนึกถึงชาวอีสานที่ว่าตำน้ำกินเนี่ย เวลาเรานึกคิดขึ้นมาเนี่ยน้ำจะกินก็ยังไม่มีอาบก็ยังไม่มีเลยจะไปรดผักรดหญ้าอะไรเนี่ยวัวควายก็ยังไม่มีผอมสู้ เหลือแต่ขี้โคลงอย่างนี้นะน่าสงสารนั่นแหละ แล้วสงสารมันก็สงสารตัวเองตัวเองก็ทุกข์ยากลำบาก เพราะนั้นเราก็กินเพื่อประทังชีวิตเท่านั้นแหละไม่มีโทษเลย เพราะเราทำมาหากินอย่างซื่ออย่างตรงเรามีเวรมีกรรมเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับทุกข์รับโทษในการที่เราเกิดมามีเวรมีกรรมเป็นคนทุกข์คนจนแล้ว เราต้องคิดว่าเราเนี่ยกำลังใช้กรรมเวรวิบากกรรมเวรในอดีตชาติเราจะได้ไม่ทุกข์เออกูกำลังใช้เวรใช้กรรม เหมือนกับพระที่ต้องไปปฏิวัติกรรมหรืออะไรมีโทษอะไรพวกเนี้ย หรือพวกโยมเนี่ยเนี่ยเขาจับเข้าคุกเข้าตารางเพื่ออะไรเขาถึงทำไมก็จึงต้องจับเข้าคุกเข้าตาราง เขาให้ให้ว่างจากการติดต่อทั้งหมดเลยความจริงเนี่ยเขาปรารถนาให้เราว่างนั่นแหละ แต่เราไปรู้จักเราไปมีความทุกข์กับ เมื่ออยู่ในกรงขังแล้วอาตมาเนี่ยเคยขังตัวเองด้วย สั่งก่อนนี้อาตมาไปปฏิบัติ ที่ลพบุรีสำนักชวนพวกพุทธเนี่ยอาตมาสั่งโยมไว้เลยบอก ได้เวลาอรุณอรุณขึ้นมาอาตมาต้องไปบิณฑบาตโยมต้องมาไขให้อาตมานะพออาตมาบิณฑบาตเสร็จอาตมาแบ่งไว้พอฉันแล้วก็ให้เขาไปหมด ปิดไว้เลยอย่าให้ใครมากวนอาตมาเนี่ยและอาตมาก็พิจารณาทำเหมือนนักโทษ เนี่ยก็ห้ามเยี่ยมห้ามประกันแล้วเพื่ออะไรเพื่อให้เราว่าง ไม่ให้ติดต่อกับใครเนี่ยจิตของเราจะได้รับรู้เออเนี่ยเราจิตเราว่าง จิตของเราเป็นอิสระแต่ขังกายไว้ไม่ให้ไปไหนไม่ต้องไป สังคมสมาคมพบ พบปะพูดจากับใครเนี่ยอาตมายังเคยแสดงธรรม ธรรมะติดคุก <laughs> คือความว่างนี่แหละให้โยมรู้ไว้เถอะ เอามาใช้ประโยชน์ทีนี้โยมก็เอาบ้างที่เลียนแบบอาตมาทำไง ทุกข์ขึ้นมาขังในห้องตัวเองนั่นแหละ <laughs> ว่างว่างแล้วเราเสือกโลภเราเสือกโกรธ หลงนี่เราทำความผิดแก่ตัวเองทำความผิดให้แก่ญาติพี่น้องแก่ครอบครัวที่ทำให้เขาเป็นทุกข์เป็นกังวล แทนที่จะไปเล่นงานไม่นานกินเหล้าเมายาไปเที่ยวเตะที่นั่นที่นี่ เข้าห้องขังตัวเองไม่เอา <laughs> ติดคุก เดี๋ยวจะออกไปทำผิดมากกว่านั้นเสียเงินเสียทองอีกครอบครัวเป็นทุกข์อีกต่อมาใช้แบบนี้ แล้วเราก็จะได้เป็นสุขสงบสุขไปตลอดรู้จัก ผ่อนหนักเป็นเบา เบาเป็นหายได้ว่าเออเนี่ยเราต้องรู้จักข่มใจต้องมีขันติ ความอดทนโสรจะความสงบเสงี่ยม แต่นี้ถ้าเราจะมาเป็น เป็นมรรคเป็นหนทางก็ได้ ตาเห็นรูปก็อดทนไว้ สงบเสงี่ยมไว้ไม่ไปยุ่งกับรูปแล้วเราก็ว่างจากรูปได้ หูได้ยินเสียงก็อดกลั้นอดทนไว้สงบเสงี่ยมไว้ไม่ไปยุ่งกับเสียงแล้วมันก็ว่างจากเสียงได้ จมูกได้กิน แล้วก็อดกลั้นอดทนไว้สงบเสงี่ยมไว้ไม่ไปยุ่งกับกินแล้วเราก็ว่างจากกินได้ เมื่อเรารู้รสเราก็ ขันติอดกลั้นอดทนไว้หมายงั้นต้องกินแทนที่กินชามเดียวอีกเดี๋ยวมันกินสองสามสี่อีก <laughs> เราก็สงบเสงี่ยมเอาไว้ไม่ให้มีปัญหาในการกินเนี่ยแล้วเราก็ว่างจาก รส ไม่มีปัญหาในการกิน สัมผัสสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรก็ช่าง เราก็รู้แล้วว่าอดกลั้นอดทนไว้สงบเสงี่ยมไว้แล้วเราก็ ไม่ยุ่งหรือว่างจากสัมผัสได้ ใจเราได้รู้ธรรมอารมณ์แล้วอันใดหนึ่งแล้วเราก็อดกลั้นอดทนไว้ สงบเสงี่ยมไว้แล้วจิตเราก็จะว่างจากธรรมอารมณ์เหล่านั้นได้ เนี่ยว่างก็คือวิมุตติหลุดพ้นจำไว้ สั่งสมวิมุตติหลุดพ้นไว้ให้ได้ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยไม่ใช่ของยาก ไอ้ยากก็เพราะไม่มีผู้รู้ที่มาแนะนำสั่งสอนอุปาทานยึดติด ว่าแหมวิปัสสนาอย่างนั้นวิปัสสนาอย่างนี้ พระอาจารย์ว่าดักดาน วิปัสสนาเนี่ยให้โยมเห็นง่ายๆไปก่อนเนี่ยพอเห็นแล้วรู้แล้วมันก็ว่างแล้วนี่ก็เนี่ยวิปัสสนาญาณตัวจริง ตาเห็นรูปก็เบื่อหน่ายในรูป เบื่อหน่ายก็คือนิพพิทาญาณเลยต้องว่าอย่างนี้ ได้ยินเสียงก็เบื่อหน่ายกูฟังมาเยอะแยะแล้วเบื่อหน่าย <laughs> แต่อย่ามาเบื่อหน่ายอาตมานะเดี๋ยวแต่ว่าไปเทศให้โยมฟัง แต่ว่าก็ ว่าง เนี่ยต้องรู้ความเป็นจริงอย่างนี้นิพพิทาญาณ เบื่อหน่าย เนี่ยเป็นวิปัสสนาญาณเนี่ยอาตมาเนี่ยสอนวิปัสสนาญาณตัวจริงเนี่ยตาเห็นรูปเบื่อหน่ายรูปหูได้ยินเสียงเบื่อหน่ายเสียงจมูกได้กลิ่นเบื่อหน่ายกลิ่น ลิ้นได้รู้รสเบื่อหน่ายรสกายได้สัมผัส เบื่อหน่ายสัมผัสใจได้รับรู้ธรรมอารมณ์เบื่อหน่ายธรรมอารมณ์เนี่ยเนี่ยวิปัสสนาญาณ ผ่าน ไม่ไปสนใจไม่ไปยุ่งอะไรสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละคำว่าเบื่อหน่ายก็คือไม่เข้าใกล้ เดี๋ยวเบื่อหน่ายอะไรพระพระอาจารย์บอกเบื่อหน่าย แล้วถามโยมว่าโยม ถ้าโยมไม่เบื่อหน่ายแล้วโยมจะไปใกล้มันไหมเนี่ย <laughs> พอเบื่อหน่ายกูเห็นหน้ามึงแล้วกูก็เบื่อหน่าย <laughs> ต้องว่าอย่างนี้ ได้ยินเสียงมึงแล้วก็เดี๋ยวจะมาบ่นกูอีกก็เบื่อหน่าย <laughs> เยอะแยะเลยเนี่ยเนี่ยนิพพิทาญาณตัวจริง ไม่ต้องไปหาอะไรที่ไหนง่ายๆเนี่ยให้รู้ซะก่อนเรียนรู้ง่ายๆไม่ต้องว่ายากวิปัสสนาญาณนั้นญาณนี้ญาณก็คือความรู้นั่นแหละ ถ้าโยมไม่รู้โยมก็โง่แล้วต้องว่าอย่างนี้ ญาณเนี่ยคือความรู้ แต่นี้เรารู้แล้วเราละเราไม่ได้ยึดติดอุปาทานในสิ่งต่างๆจะได้ไม่มาอยู่ในใจเรา ใจเราก็จะว่างจากธรรมอารมณ์ทั้งหมดเลยว่างจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เนี่ยวิปัสสนาญาณง่ายๆเนี่ย สอนง่ายๆพื้นฐานเนี่ยเอาให้ได้ ว่างให้ได้เล็กว่างเล็กว่างน้อยไปหน่อยกูจะโลภก็เฮ้ยว่างจากโลภจะโกรธก็ว่างจากโกรธ จะหลงอะไรจะไปชอบอะไรก็ว่างจากหลงเนี่ย ต้องให้ ให้ว่างแบบนี้ จะมีราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิถ้าใจเราว่างแล้วไม่สนใจไอ้พวกนี้เห็นแค่เฉยๆไม่ไม่มี ไม่มีอารมณ์ที่จะมาเหนือใจได้เนี่ยจิตเราอยู่เหนืออารมณ์จิตเราก็เหนืออยู่เหนืออาสวะแล้วว่างแล้ว จิตอยู่เหนือเวทนาอีก เพราะไม่เป็นสุขกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยไม่เป็นทุกข์กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เห็นไหมไม่ดีใจกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ต้องเอาเป็นฉากๆไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้ว่าง แล้วก็ ไม่เป็นทุกข์เพราะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แล้วไม่ต้องอุเบกขารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เพราะอะไรเพราะว่างจากอารมณ์แล้วอุเบกขาไม่ต้องใช้เพราะอัตโนมัติ อุเบกขาเนี่ยต้องข่มใจให้มันว่างเพราะอะไร จึงต้องข่มใจเพราะจิตมันมีอารมณ์อยู่ ถ้าจิตเราไม่มีอารมณ์แล้วว่างแล้วเห็นก็ผ่านได้ยินก็ผ่านได้กินก็ผ่านได้รู้รสก็ผ่าน ได้สัมผัสก็ผ่านได้รู้ธรรมธรรมอารมณ์ก็ผ่านแล้ว ก็ไม่ ไม่ต้องอุเบกขาอะไรเลย รู้แล้วละรู้แล้วว่างรู้แล้วผ่านผ่านแล้วก็พ้นพ้นแล้วก็ดับไปเลย ไม่ต้องไปนึกคิดถึงมันอีกเนี่ย ง่ายๆยืนเดินนั่งนอนก็ฝึกได้ ไม่ใช่ของลี้ลับซับซ้อนอะไรไม่ต้องเสียสตุ้งสตังอะไรไม่ต้องไปโดนพระหลอกเรี่ยอะไรอีก ให้โยมรู้ไว้นะอาตมามาอยู่เนี่ยเกือบยี่สิบปีนะไม่เคยปรารถนาอะไรต้องการจากโยมเลยเนี่ย มีแต่พูดความจริงให้โยมฟังรู้ก่อนนี้ใครไปมาสงเคราะห์เรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่เดี๋ยวนี้อาตมารู้แล้วแก่เฒ่าแล้วไม่เอาแล้วเลิกเสียเวลาเนี่ยต้องให้มา รู้คำสอนว่าพระอาจารย์มีความสามารถ สั่งสอนอะไรได้แค่ไหนเดี๋ยวนี้พระอาจารย์ทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรทำอะไรที่ คนอื่นทำไม่ได้ก็ว่าไม่ได้ฝึกมาก็ทำไม่ได้แต่อาตมานี่ฝึกมาตลอด เนี่ย ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งปูนนี้แล้วต้องว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจ อย่าเป็นทุกข์กับสิ่งต่างๆเราจะได้ไม่โง่กับสิ่งเหล่านั้นแล้วเราก็ผ่านพ้นวิมุตติหลุดพ้น ความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมอารมณ์ไม่มีเนี่ยเราว่างแล้ววิมุตติแล้ว ไม่ต้องรอให้คนนั้นคนนี้ฉันปฏิบัติอย่างเงี้ยมันไปขั้นไหนอย่างนั้นอย่างนี้ไปสอบอารมณ์ ไอ้สอบอารมณ์เนี่ยถ้ายังมีอารมณ์เนี่ยไปนิพพานไม่ได้หรอกไปมัวสอบนั่นสอบนี่ ว่างอย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องมีใครสอบเนี่ยพุทธเจ้าว่าปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนเอง ไม่ต้องไปถามใคร ถ้ายังมัวถามคนนั้นคนนี้เนี่ยผิด ทำไมจึงผิดเพราะยังไม่แน่ใจในในการประพฤติปฏิบัติตัวเองเลยศีลพระตาปาบาสเกิดแล้วขณะนั้นเนี่ยขณะที่โยมไปก็สอบไปแหละศีลพระตาปาบาส ไม่แน่ใจนะ <laughs> จากกายทิวิธีกิจฉาศีลพระตาปามาสเนี่ย โสดาบันยังไม่ได้เลยพวกนี้ เพราะนั้นอย่าไปยึดติดเอาเยี่ยงอย่างที่เขาทำกันอย่างนั้นอย่างนี้ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลเป็นของยากแล้วมันก็หาอยู่หากินกัน หลอกลวงเขาอีกต่างหาก เนี่ยอาตมาต้องบอกความจริงโยมอย่างนี้แล้วไม่ต้องโดนหลอก เรายิ่งทุกข์ยิ่งยากยิ่งจนยิ่งลำบาก มาถูกเรี่ยไรอีกมาถูกอย่างนั้นอย่างนี้อีก แย่เลยด้วยก็โดนซ้ำเติมโดนเหยียบย่ำอีก เพราะนั้นต้องเนี่ยพูดให้รู้ไว้จะได้ไม่โดนหลอก เราจะได้มีปัญญาเออพระอาจารย์พูดแล้วบอกแล้วนะเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลยต้องการให้เรารู้เรื่องศีลเรื่องธรรมตามความจริงของพระพุทธเจ้าว่าอริยสัจจะความจริงอันประเสริฐ คือต้องจริงแบบนี้จริงแล้วว่างจริงแล้ววิมุตติหลุดพ้นไปเลย นั่นแหละจึงจะเป็น อริยสัจจะความจริงอันประเสริฐเนี่ยอาตมาบอกความจริงอันประเสริฐแก่พวกโยมนะ ไม่ใช่ธรรมะกิ๊กก๊อก <laughs> เรื่องนิดหน่อยนะต้องบอกอย่างนี้ สอนอย่างสูงสุดเลยแต่ว่าพื้นมากเนี่ยก็เรียกว่า มุตโตไทยเนี่ยทำของยากก็เป็นของง่ายหรือข้ามไปข้ามมาเนี่ยเนี่ยมุตโตไทยตัวจริง เทียแต่ว่าเทศสอนโยมเนี่ยไม่ใช่ว่ามามุตโตไทยยังไง เป็นยังไงโอ้ยากมากอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้ไอ้เบื้องนั้นโกหกไม่เข้าถึงเราอย่าไปเชื่อ โดนหลอก ต้องเสียเงินเสียทองไปนั่นไปนี่กว่าจะรู้ที่เขาบอกมาโอ้โห ดอกพิกุลจะร่วงมาแต่ละดอกละดอกนี่ยากมาก เสียเงินเสียทองไม่รู้จักเท่าไหร่ยังไม่รู้อะไรเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจเลยเนี่ยอาตมาเนี่ยบอกของดีสูงสุด ยากสุดมาเป็นของง่ายเนี่ยมุตโตไทย จะได้รู้ไว้ว่ามันเป็นแบบนี้ที่ข้ามไปข้ามมาเนี่ยที่โยมก็ทำอยู่แล้วเป็นประจำทุกวันด้วยตรงว่าอย่างนี้ แล้วก็ผ่านหรือวิมุตติทุกวันแต่ก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> บอกว่าถ้าอาตมาจะบอกโยมให้โยมรู้สึกก็บอกมันดักดานกันขนาดไหนเนี่ย <laughs> บอกแล้วสอนแล้วไอ้นี่ยังดักดานอยู่อีกเนี่ย สันดานขุดได้สันดอนขุดไม่ได้อะไรพวกนี้ที่โบราณเขาว่าไว้เนี่ยสันดอนขุดได้สันดานขุดไม่ออก ก็ว่ามันยึดติด อุปาทานยึดติดเข้าใจไหมความเคยชินนี่แหละมันยึดติด แล้วยังเข้าใจผิดพระผู้ รู้จริงเห็นแจ้งมาบอกหรือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาบอกกูไม่เชื่อ แล้วพระอาจารย์ก็ไม่ได้เอาเงินเอาทองโยมเลยแล้วจะมาโกหกหลอกลวงโยมต้มตุ๋นโยมเพื่ออะไรต้องถามอย่างนี้ โยมก็เอาเหตุผลง่ายๆถ้าจะมานั่งเสียเวลาสอนเราทำอะไร ก็ให้โยมรู้ความจริงว่าเฮ้ยของง่ายพุทธเจ้าที่สอนง่ายมากเลยสอนแบบธรรมชาติธรรมดาเนี่ย ไม่มีอะไรพิเศษพระองค์ก็อยู่ป่าเกิดในป่าตรัสรู้ในป่านิพพานในป่าอีก ว่างหมดเลยไม่มีอะไร ไม่ได้ยึดติดอะไรเลย เราก็ต้องเอาเยี่ยงเอาอย่างตามรอยพุทธบาทไป ว่างให้ได้เนี่ยเดินไปก้าวหนึ่งก็พ้นไปก้าวหนึ่งแล้ววิมุตติไปก้าวหนึ่งแล้ว <laughs> ให้วิมุตติไปได้ทุกก้าวทุกก้าวนั่นแหละ แล้วเราก็จะได้เห็นความมหัศจรรย์เอหิปัสสิโกเนี่ยไอ้คนนี้มันเคยไม่เคยตามก้นใครเลยแต่ว่าตามก้นพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระราชเจ้า มันสงบเสงี่ยมก่อนนี่มันคนดุคนที่โลภใครไปว่านิดว่าหน่อยไม่ได้เนี่ย ตอนนี้มาเดินอย่างสงบเสงี่ยมเลย วาจาก็ไม่พูดใครไปพูดไปเรียกอะไรกูไม่สนนะกูจะตามพุทธเจ้า แล้วเราก็จะได้ว่างไว้จากพวกเหล่านั้นนั่นแหละ ว่างจากรูปเสียงกลิ่นรสเพื่อแต่ว่าธรรมรมเนี่ยเดินผ่านมันหมดเลย เดินไปอย่างสงบเสงี่ยมด้วยฮิริโอตปะฮิริความละอายเอง โอตปะเกรงกลัวต่อบาปเลย